สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสเดือน Pride Month นะครับทางพวกเราทั้ง 4 คน และก็จะมีเพื่อนๆมาสมทบอีกมากมายแน่นอน เราจะมา
ตกแต่ง HunterVillage ค่ะ
นี่นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนื่องด้วยเป็นการเฉลิมฉลองเดือน Pride Month เราก็จะมาทำ HunterVillage ของเราเนี่ยให้มีสีสันสดใสถูกต้องไหมครับ
ใช่
ค่ะ
เป็น handmade
เป็น handmade
เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยนะคะ
ได้เลยมาเริ่มเลย
จะเป็นไง
ไปดูกันเลย
ไหนขอดูแขนหน่อยแขนเป็นไงบ้าง
เป็นแผล
เป็นแผลใครท
ทำตัวเองเหมือนเสื้อดำของหมอละมันมีขุยไปนั่งขูดขูดอย่างนี้ขูดขูดไปแล้วเลื่อนไปเลื่อนมาแขนไปโดนที่มันตั้งอยู่ใช่แล้วพอตั้งอยู่เราไม่รู้ทำตัวไม่ถูกก็ค้างไปแป๊บนึงแล้วก็ค่อยดึงออกใช่
อ๋อแล้วค้างไว้ทำไมทดลองว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนหรือไง
มันตกใจ
อ๋อแล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ห้ามรีบ
นี่ที่แรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งที่นะครับที่เราจะติดธง Pride Month ที่เราตกแต่งกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วเราก็จะติดตรงนี้อีกที่หนึ่ง นี่กำลังจะติดเลยนะครับผม
ทำไมเราเพิ่งมา
มาสายฮะ
อะไร
แผนที่เราคิดไว้อะก็คือเราจะอันเนี้ยพาดแล้วเราก็แปะ แปะแล้วก็พาดพาดแล้วก็แปะแปะแล้วก็พาด
อ๋อคือคนมีแค่นี้เลยแต่งานหนักอยู่นะ งานหนักอยู่นะ
เราจะคอยชี้ตำแหน่งว่าเอ้ยอันนี้สูงไปต่ำไปอะไรเงี้ยเป็นหน้าที่เรา เราจะไปคอยดูเรื่องของภาพรวม
เย้
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ renovate HunterVillage เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวขอถามน้องๆก่อนว่าวันนี้แบบเป็นยังไงบ้างผลงานของตัวเอง น้องใช้เวลาประมาณ7 วันในการ renovate สิ่งนี้
ผิดทั้งหมด2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ก็ยังนานอยู่ดี ไอ้ว่าไงบ้าง
เดี่ยว
เดี่ยว
น่ารักดี
เนี่ยตัดจะเป็นกงเจใช่ปะ
ไม่นะ ผมให้ความร่วมมือทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะ ตัดแปะร้อยเย็บ
ซอยอะไรนี้น้องทำอะไรล่ะ
ให้มันไม่ทำอะไรเล
ต้องขอบคุณเจนะทำทุกอย่างเลย ก็เดี๋ยวไปดูในฟุตเอา
พวกเราก็ทำด้วยใจผลงานที่ออกมาก็รู้สึก
ถึงมันจะแบบว่า มีบิดเบี้ยวบ้างแต่ก็ตั้งใจทำมากค่ะ
สวย
ก็ถ้ามีบิดเบี้ยวอะไรก็ให้อภัยน้องๆนิดนึงเพราะว่าเราก็ทำด้วยใจเนาะแล้วก็เอากระดาษมาตัดกันเองเลย ก็เป็นความคิดของน้องๆเลยที่แบบอยากจะทำสิ่งนี้นะครับ เราก็เลยเขาเรียกว่าอะไรก็เลยมาช่วยสนับสนุน
ใช่ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกพี่จะมีไปเดินพาเหรดด้วยมีใครไปบ้างหมดเลยหมดเลยโอเคเพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นบรรยากาศเดินพาเหรดของพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในห้องเบี้ยว
ใช่
และตอนหลัง
ใช่ แล้วถ้าใครอยากจะมาตามรอยพวกเรานะครับ ก็มาได้ที่ HunterVillage นะครับ ก็ทุกอย่างก็สร้างขึ้นด้วยฝีมือพวกเราหมดเลย ก็อยากจะให้ทุกคนมาถ่ายรูปแชร์ๆแล้วก็
พื้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันปู
พี่ เกี่ยวกับไขมัน
เกี่ยวกับไขมัน
เดือนนี้ก็มีทั้งเดือนเลยนะครับ ก็จะอยู่ทั้งเดือนเลย ทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นหรือเช็คอินได้ที่ HunterVillage ที่ MBK ด้วยนะครับ
ใช่ครับอ่ะก็วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปเดิน Pride Parade แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Hunter Entertainment ด้วยนะคะ
เย้